ไม่นะที่รัก ถ้าขาดคุณไปผมจะอยู่ยังไง
เราจะใช้ชีวิตไม่ได้หลังจากเราขาดคนรักไปเหรอคะ
จะไปรู้เหรอของแบบนี้ แต่ไอ้กายน่าจะรู้นะ เหมือนพัสดุจะมาส่งแล้วนะ ฮะ กูผิดเองแหละที่เปลี่ยนเป็นกระจกทึบ นี่แท็ก กายมาหาน่ะ นี่นี่ฉันได้เครื่องจับเท็จมาแหละ
มันทำงานยังไงเหรอคะ
กดเข้าใจง่ายๆ หลังจากสวมเจ้านี่ที่มือแล้ว ใครที่ตอบคำถามด้วยการโกหก จะโดนไฟฟ้ากระตุ้นกล้ามเนื้อน่ะ กูดูทีวีก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้ากลัวโดนช็อตก็ไม่จำเป็นต้องสวมมือก็ได้นะ นี่เป็นรุ่นที่ฟังแต่เสียง ไม่ต้องสวมมือก็ใช้งานได้ เจ๋ง งั้นเริ่มที่มึงเลยแล้วกัน ฮะ อืม มึงตั้งใจจะมาจีบหล่อนมากกว่ามาใช้งานไอ้เครื่องปัญญาอ่อนนี่ใช่ไหม เปล่า ดูเหมือนเครื่องมันอยากจะเก็บเรามากกว่าจับเท็จอีกนะ <laughs> แบบนี้ค่อยน่าสนุกหน่อย ซาดิส งั้นขอถามคุณผู้หญิง เธอน่ะเคยมีแฟนมาก่อนหรือเปล่า
ยังไม่เคยมีค่ะ
ยังไม่เคยเหรอ เฮ้ย อย่ามุ่ง อืม แท็ก นายน่ะเกลียดฉันใช่หรือเปล่า ใช่ เป็นอย่างที่ฉันสันนิษฐานไว้จริงๆด้วย อะไรทำให้นายไม่มั่นใจเหรอ กาย โถ่เอ้ยแบบนี้จะไปมีอะไรมาสนุกล่ะ มันจะต้องเป็นคำถามที่คนตอบไม่อยากจะตอบความจริงสิ โอ้โอ้โอ้งั้นคุณผู้หญิงคุณน่ะ เคยพรากชีวิตใครไปบ้างหรือเปล่า เออ
เออ ไม่เคยค่ะ
นานขึ้นมาเลย แล้วจะไปลุ้นกับเขาเพื่อ ถามอะไรของมึงเนี่ยฮะ อะไร ฉันก็ทำตามที่นายต้อง อย่ามาโทษกู ไปโทษเซนส์ตระหนักทางสังคมของมึงที่มันปัญญาอ่อน อันนี้ดีกว่า ไอ้นาย ฮะ อาทิตย์ที่ผ่านมา ฉี่ราดที่นอนอีกแล้วใช่ไหม หา หา นี่มึงอุทานสองรอบเลยเหรอ คือ คือ การที่มึงยังดั้งด้นไม่ตอบเนี่ย มันอาจเป็นคำตอบไปแล้วนะ จะบอกความจริงหรือโดนช็อตดีนะ ใช่ ฉันกลัวผีเลยไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำก็เลย อี
คราวหลังให้ฉันไปเป็นเพื่อนได้นะ
ตัวเองก็กลัวผีไม่ใช่หรือไง ถ้ามาเป็น
แต่ฉันก็ไม่เคยฉี่ ราดนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ
เรื่องเมื่อกี้รู้กันแค่ในวงเรานะ นายน่ะ ที่คีปลุกคูลๆแต่จริงๆแล้วนายเป็นทาสแมวแล้วก็เอ็นดูขาวจัวเจี๊ยสุดๆไปเลยใช่ไหม นายเป็นทาสแมวเหรอ
จริงเหรอคะคุณแท็ก
ไม่นะ ถึงจะ poker face ไปแบบนั้น แต่มันจะเพิ่งโกหกไปละสิท่าเพราะนายมันเป็นพวกยอมหักไม่ยอมงอไงแท็ก จะไปรู้เหรอของแบบนี้ แต่ไอ้กายน่าจะรู้นะ
ขอถามคุณกายค่ะ
เชิญครับคุณผู้หญิง
ความรู้สึกของการอกหักเนี่ย มันแย่ไหมคะ
ไม่เลยสักนิด พอดีว่าผมเป็นหนุ่มเพลย์บอยเลยไม่สะทกสะท้านสักเท่าไหร่ เอ๊ะ ออกสิ ออกสิ จนจบหนุ่มเพลย์บอยแล้วเนี่ย งั้นเธอน่ะ ในบ้านหลังนี้เธอแอบปลื้มใครบ้างหรือเปล่า
ไม่นะคะ
แหมคุณผู้หญิง บอกผมตรงไปตรงมาเลยก็ได้ว่าปลื้มผม
ไม่ปลื้มค่ะ
อืม
ไม่ใช่คุณนายค่ะ
นี่แก เฮ้ย คนที่หล่อนปลื้มคือพระเอกที่อยู่ในทีวีจอแบนใช่ไหม
ค่ะ ฉันไม่กล้าพูดความจริงกลัวว่าจะโดนล้อ
อย่าใส่ใจเลย เธอไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ฮะ เครื่องนี้แก้เบื่อได้ดีนะ พัสดุจริงๆแล้วสินะ พัสดุมาส่งครับ ทั้งหมด ห้าพัน บาทครับ สามพัน บาท ห้าร้อย โถ่เอ้ย คือเอาจริงๆมันหนึ่งร้อยบาท แต่ผมโกงราคาเพื่อที่จะเอากำไรน่ะ ผมขโมยมา ถ้านายไม่ได้เครื่องจับเท็จนี่ช่วยไว้ นายคงโดนโกงไปแล้ว เรื่องอะไร กูรู้อยู่แล้วว่าค่าพัสดุมันหนึ่งร้อยบาท ได้ไง ก็ในแอปมันเขียนไว้ว่าหนึ่งร้อยบาท แต่ขโมยมาก็เกินคาดไปนิดหน่อย